สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้เก็บผ้า เพิ่งเสร็จ ซักผ้ามื้อเช้านี่เด้อ ทีนี้ก็จะมาพับผ้าได้อพี่น้อง <laughs> ซักบ่ต้องหลาย ฟ้าฮ้องเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ฟ้าวซักเลยมื้อเช้าฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องอากาศร้อนมากเลย อืม ฮ้อนแท้ๆ นั่นมาแล้วเปาะแปะเปาะแปะแล้ว มาแล้วมาแล้ว ที่นี่ก็สิรองน้ำต้องรองน้ำฝนเอาไว้ซักเด้อผ้าเด้อ อย่างนี้รองน้ำฝนอย่างนี้ในนี้ก็จะ เอาน้ำฝนน่ะซักผ้า มันจะได้บ่เปลือง น้ำเปลืองไฟ <laughs> พูดอ่ะ เห็นบ่มาแล้วมาแล้ว ฟ้าฮ้องแล้วเห็นบ่พี่น้อง ฟ้าฮ้องแล้วฟ้าฮ้องแล้ว เปียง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 ละ โชคดีอะซักผ้าก่อนเนาะ เขาว่าพายุสิมาอีกแล้วเนี่ย มาทางเชียงรายทางเหนือ ทางไอ้ภาคกลางนำโอ้ พายุนี่มาทั่วเด้เนาะพี่น้อง นั่นตกแล้วเด้เริ่มตกแล้ว แปะแปะแปะโชคดีโชคดี ทำเสร็จแล้วซักผ้าเรียบร้อยพับผ้าแล้วที่เนี่ย <laughs> เนาะ ผ้าก็ต้องหลายอยู่นะ เป็นตะกร้าเลย <laughs> ดีใจเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สบายแล้ว สบายแล้วสบายแล้ว ทีนี้ก็พับผ้าตัวพี่น้องเอ้ย ดีใจมันมีแดด มันเนี่ยโหแดดร้อนมากอะ ใครเบิ่งไลฟ์สดแน่เด้อเบิ่งกันเด้อเด้อไลฟ์สดอย่างนี้น่ะสองชั่วโมงอะเดิน แบตเตอรี่หมดอะ <laughs> ไลฟ์สดจนแบตเตอรี่หมดอะพี่น้อง คิดเบิ่ง ทำทุกอย่าง อืม ทีนี้ก็พับผ้าตัว อืม พับผ้าพับผ้า ซักหลาย เพราะว่าย่านฝนมันมานำเขาบอกว่าพายุมันสิมา ไอ้ลูกค้าเนาะ ลูกค้าเขาเอาไอ้เครื่องเสียงมาซ่อมเขาบอกว่า เขาบอกว่า พี่พายุสิมาแล้วเด้อเพิ่นว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้ มันบ่แม่นพรุ่งนี้ละมื้อนี้เลย <laughs> จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะเลยว่าสิ มันบ่แม่นพรุ่งนี้แล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย เก็บผ้าบ่ทันน่ะเรียบร้อยอย่างนี้ ผ้าหลายแท้ <laughs> แต่ในนี้สอบซักผ้ามีแดดเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่มีแดดในนี้บ่ซักเด้เยอะขนาดไหนก็บ่ซัก ขอบคุณงามๆเลยค่ะที่ติดตามในนี้เด้อติดตามคลิปเก่านำเด้อจ้า ที่ส่งไปอะ <laughs> เก็บผ้านะจ๊ะ <laughs> เก็บผ้าพับผ้านะจ๊ะ